ทุกคนเคยเป็นไหม เวลาทะเลาะกับแฟนทีไร สติหลุดทุกที ผมก็เคยเป็นครับ ยิ่งตอนโกรธนะ โอ้โห พูดอะไรออกไปก็ไม่รู้ตัว บางทีก็ทำร้ายจิตใจกันไปมา ทำไมไม่เคยเข้าใจฉันเลย แล้วเธอเข้าใจฉันบ้างไหมล่ะ สถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยมาก จนผมเริ่มถามตัวเองว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้ ก็เลยลองศึกษาธรรมะดูครับ แล้วก็พบว่าสตินี่แหละคือทางออก สติคือการรู้ตัวอยู่เสมอ รู้ว่ากำลังคิดอะไร รู้ว่ากำลังรู้สึกอะไร พอเรามีสติมากขึ้น เราจะเริ่มสังเกตเห็นอารมณ์ตัวเอง ก่อนที่มันจะปะทุออกมา พอเริ่มรู้สึกหงุดหงิด ผมก็จะหยุดตัวเอง แล้วถามตัวเองว่าทำไมถึงหงุดหงิด สิ่งที่เขาทำมันผิดจริงเหรอ หรือเป็นแค่ความคาดหวังของเรา พอเราเริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้น เราจะเริ่มเข้าใจคนอื่นมากขึ้นด้วยครับ การมีสติทำให้เราฟังอย่างตั้งใจมากขึ้น พูดอย่างมีเหตุผลมากขึ้น และให้อภัยกันได้ง่ายขึ้น ฉะนั้นรักอย่างมีสติคือรักที่อยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจ ความเห็นอกเห็นใจ และการให้อภัย ถ้าเราฝึกสติในชีวิตประจำวันได้ ชีวิตรักของเราก็จะสงบสุขขึ้นแน่นอนครับ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะทุกคน